มาเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ที่สาขา รัชโยธินครับผมแล้วก็พอดีมาเจอคุณเชิดครับอยากให้คุณเชิดแนะนำคนข้างนอกครับว่าทำไมถึงเลือก Successmore ครับณเวลานี้
ครับก็สิ่งหนึ่งก็ผลิตภัณฑ์ครับของ Successmore นี่ตอบโจทย์ดีมาก แล้วก็คุณหมอท่านประธานผู้ก่อตั้งนะครับเน้นเรื่องธุรกิจมั่นคงระยะยาวนั่นเองหยุดทำได้รายได้ไม่หยุดก็เลยอยากจะลองดู
ครับครับ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเราก็ไม่เคยที่จะหยุดได้ดี
ครับแล้วปัจจุบันนี้คุณเชิดลองแนะนำคนข้างนอกว่าปัจจุบันนี้ Successmore มีกี่สาขานะครับในประเทศไทย
ครับ ตอนนี้ในประเทศไทยก็มี
และก็ต่างประเทศด้วย
สิบแปด สาขาครับต่างประเทศก็มี ห้า สาขา
ครับ
ก็
ที่ไหนบ้างครับ
ก็มีเอ่อ พม่านะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะบุกลาวแล้วก็เวียดนามครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้ภายในห้าปีนะครับของเรา
รวม
Successmore เองก็จะขยายสาขาเนี่ยไปต่อเนื่องให้ครบควบคุมทั้งหมดห้าสิบสาขาอันนี้คือเป้าหมายของเราแล้วก็ตอนนี้ครับ Successmore เราเองครับบุกตลาดต่างประเทศแล้วครับโดยเฉพาะ เอ อี ซี นะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมาเมียนมาตอนนี้เรามีสองสาขาและกำลังจะเพิ่มอีกหนึ่งสาขา ลาวครับเรามีที่สองสาขาแล้วแล้วเรากำลังไปเปิดกัมพูชาแล้วเร็วๆนี้ครับที่เวียดนามเราบุกแน่นอนเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ครับเป็นอะไรที่ น่าสนใจมากเลยธุรกิจ Successmore ถ้าต้องการร่วมธุรกิจกับเราครับติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับผมจะให้เบอร์โทรไว้แล้วก็ลองสอบถามมาได้ครับเราครับคือส่วนหนึ่งของ Successmore และเราคือ Successmore ผมและทีมงานทุกท่านยินดีให้คำปรึกษาและที่ท่านต้องการ เข้ามาปรึกษาติดต่อได้เลยครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ